เพื่อจะสื่อสารข้อความของพวกเรานะคะ ผ่านพี่น้องสื่อมวลชน ไปถึงผู้นำประเทศที่ประชุมเอเปกในศูนย์สิริกิติ์
สรุปแล้วก็เจรจาที่จะไปยื่นหนังสือนั้นไม่สำเร็จนะครับก็จะมีการอ่านแถลงการณ์ ของหนังสือ ตรงนี้กันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราขอจัดขอจัดเวทีนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะหันนะคะเดี๋ยวเราจะหันหน้าผ่านตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้พี่น้องสื่อมวลชนนะคะ ได้ ตำรวจถูกปากก่อนได้ไหมจะพูดทำไมพูดแซงทำไมเนี่ย เดี๋ยวพวกเรานะจะสื่อสารก่อนนะคะ
ตำรวจจับเอา มากันอีกแล้ว มากันอีกแล้วค่ะชัดเจนมากันอีกแล้ว
สมาชิกกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกและสมาชิกที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมเอเปค สองพันยี่สิบสอง เราประชาชนมีความยินดีอย่างยิ่งในวาระโอกาสที่พวกท่านเหล่าสมาชิกอันทรงเกียรติเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ ท่านจะได้รับการต้อนรับสู่เทศกาลการโกหกครั้งใหญ่ ตั้งแต่ความปอเปลือกของบริเวณที่ประชุมถนนหนทางที่ท่านใช้จราจรมายังที่ประชุมที่ถูกทุบขยะไว้ใต้พรมแดง และโรยด้วยผักชีที่แรงกว่ากลีบกุหลาบใดๆการต้อนรับอย่างอบอุ่นและเสแสร้งนี้เป็นเครื่องมือที่พวกท่านในฐานะสมาชิกรับรองความชอบธรรมของรัฐบาลเผด็จการอัปลักษณ์ในภาคภูมิของการเลือกตั้งตามกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับโจร พวกท่านอาจสงสัยว่าประเทศนี้ก็เป็นประชาธิ ไตยแล้วไม่ใช่หรือ หลังจากการเลือกตั้งทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ภายใต้ผ้าคลุมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และเงามืดของกองทัพไทยและสถาบันกษัตริย์ยังคงทำให้ประเทศนี้เป็นได้แค่ประเทศเสมือนประชาธิปไตยเป็นลิเกโรงใหญ่ที่ถูกกำกับโดยองค์กรเหนือรัฐธรรมนูญทั้งหลาย เงามืดเหล่านี้มองเห็นเป็นรูปธรรมได้จากการที่ประเทศไทยยังบังคับใช้กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างเข้มข้นด้วยวิธีเหวี่ยงแหอย่างเกินขอบเขต เจตนาทำให้ประชาชนหวาดกลัวในการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะไม่แน่ใจในเส้นแบ่งที่ชัดเจนของขอบเขตกฎหมายที่พึงกระทำได้ มีผู้ได้รับความเจ็บปวดและผลกระทบจากการถูกกล่าวหาว่าก่ออาชญากรรมทางความคิด มีนิสิตนักศึกษานักเคลื่อนไหวทางการเมืองและนักสิทธิมนุษยชนพบว่าถูกรัฐใช้เพกาซัสสปายแวร์แอบสอดส่องการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์และละเมิดความเป็นส่วนตัว ด้วยเหตุผลความมั่วสุมเป็นทุนการเรื่องเสสิทธิเสรีภาพของประชาชน ประเทศนี้ยังปกครองด้วยระบอบอำนาจนิยมที่กำลังกายภายใต้มีค่าเหนือสิ่งอื่นใด รัฐธรรมนูญเป็นแค่กระดาษเปื้อนหมึกที่พร้อมจะทิ้งขยะแล้วเขียนใหม่ตามแต่ผู้ถือ ไม่ต่างอะไรจากการหยดใส่กระดาษชำระนำไปใช้เพียงชั่วครู่เท่านั้น รัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะรัฐประหารและรัฐบาลจำแรงภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มีการขยายพระราชอำนาจให้สถาบันกษัตริย์ เริ่มจากการมีรับสั่งให้แก้รัฐธรรมนูญในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์หลังจากที่ผ่านการทำประชามติรับรองแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันเป็นการกระทำที่ขัดต่อระบอบการปกครองประชาธิปไตยที่กษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ นอกจากนั้นแล้วในระหว่างการเลือกตั้งในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมาได้มีการออกประกาศโดยสถาบันกษัตริย์วินิจฉัยการกระทำของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเมื่อมีประกาศดังกล่าวลงมาที่ศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นองค์กรอิสระก็รับรู้ด้วยการวินิจฉัยให้พรรคไทยรักษาชาติต้องถูกยุบไป โดยใช้ข้ออ้างว่าเป็นการกระทำที่บ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งที่ไม่มีบทบัญญัติใดห้ามทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริพัฒนาพรรณวดี ลงสมัครในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของราชอาณาจักรไทย และกรรมการการเลือกตั้งเองก็ยังยืนยันข้อเท็จจริงนี้ก่อนพระบรมราชโองการดังกล่าวจะถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะ ยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงการใช้อำนาจเกินกว่าที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ รัฐบาลนี้ยังได้ขยายอำนาจเปิดช่องโหว่ให้สถาบันกษัตริย์รับเงินจากเหล่าพ่อค้านักธุรกิจอันนำไปสู่การตั้งคำถามถึงการรับเงินเพื่อสร้างเครือข่ายทุนศักดินาและอำนวยความราบรื่นของการประกอบการ นอกจากนี้รัฐบาลประยุทธ์ยังได้สั่งให้มีการแก้กฎหมายเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อันเป็นการเปิดช่องให้พระมหากษัตริย์เป็นผู้ร่วมลงทุนหรือถือหุ้นส่วนในขณะที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองจากการถูกฟ้องร้องดำเนินคดีใดๆก็ตาม ซึ่งครอบคลุมกรณีการพิพาทในการประกอบธุรกิจทำให้ถูกตั้งคำถามถึงการลงทุนที่สถาบันกษัตริย์ได้รับผลประโยชน์โดยที่ไม่ได้รับผิดชอบใดๆหากมีการกระทำผิดหรือละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นจากการลงทุนนั้น การละเมิดสิทธิมนุษยชนในรัฐไทยยังคงดำเนินต่อไปแม้ในขณะที่พวกท่านเดินอยู่ในศูนย์ประชุมแม้มันจะเกิดขึ้นอีกเรื่อยๆหากพวกท่านแสดงท่าทีเป็นมิตรกับผู้นำที่มาจากรัฐธรรมนูญขณะที่มาจากรัฐธรรมนูญฉบับรัฐประหารฉบับนี้ โปรดพิจารณาถึงสารฉบับนี้ที่มอบให้ท่านในฐานะเหรียญอีกด้านที่ถูกคว่ำไว้และปัญหามากมายที่รัฐบาลกุมไว้จนไม่พอ โปรดได้ยินเสียงของผู้ที่อยู่อาศัยภายใต้การปกครองของรัฐบาลที่ชัดเจนในเรื่องการตลบตะแลงและปิ้นป้อน จึงเรียนมาโปรดพิจารณาประชาชน ต่อไปจะเป็นแถลงการฉบับภาษาอังกฤษนะคะ
น้องครับขอถ่ายแถลงการหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแจกแถลงการ
ฮัลโหล ต่อไปจะเป็นแถลงการภาษาอังกฤษนะครับ โอเค Dear member of the Asia Pacific Economic Cooperation Community and invited member of APEC twenty twenty-two, we the people are delighted with the occasion of having each respected member at the, this year meeting. You will be, you will be welcome into this way and hall of life for the, for the artificial, for the artificial, artificial city of the meeting area to the same road that you came to reach the meeting. The rubbish has been the rubbish has been brushed underneath with velvety red carpet and sprinkled with cilantro that smells stronger than even roses. However, this warm but hypo- hypocrisy, hypocritical will uh, welcome is merely a means of a means for you as members to certify the legitimacy of an ugly, tyrannical government that
เดี๋ยวจะมีแจกแถลงการ
discusses itself behind an election under the rules of the deep constitution. You may be asking yourself, isn't Thailand already a democracy? Surely it has been, it has to be after the general election of twenty nineteen. Sadly, sadly, this is not the case. Under the veil of the twenty seventeen Constitution of the Kingdom of Thailand and the shadow of the Thai military and the monarchy, this, this country is merely a resemblance, resemblance of the democracy. It is a large theatrical performance being directed by organization above the constitution. These shadows are visible, Tangible in Thailand continue and enforcement of the late Majesty. Article, Article one hundred twelve, by casting their net beyond the scope of written law.
ปีนใหม่ดิปีนใหม่ดิ
This sentence has caused people to be scared to criticize the monarchy because there are uncertain of the boundary of the legal framework. This, is, this country is also still ruled by an author authoritarian system where physical force reigns supreme and guns are worth more than the law. The constitution has been reduced to just an ink-stained piece of paper that is ready to be trashed and rewritten whenever the holder of power wants. It is not different from writing down on toilet paper that is only, go, only going to be, to be used for a short time. The monarchy, which is supposed to be an institution beyond, beyond politics, has in turn become one, one of the most important actors in politics. During the junta government, it started with its intervention in the drafting of the constitution by amending parts related to monarchy after the people had already accepted that the twenty sixteen draft constitution in a referendum. This was an act, it was an act that did not respect the decision of the people by portraying the monarchy as establisher of the constitution. Instead, the group of the true holder of the sovereign people power, the people, the monarchy, the monarchy also exercised power over all government agencies when it issued an official palace announcement dated eighth February twenty twenty-two, ruling on the action of H R H Princess Ubonrat Rajakanya Sirivathana Panawadi as if it were a constitutional judge itself. When the royal command of the, the king came down, the Constitution Court and independent body accepted, accepted the verdict and made the ruling that the Thai, Thai Raksa Chart Party had to be dissolved on the protest that it was an act of subversion on the monarchy. This is what despite the fact that there is no provision forbidding Princess Ubonrat Rajakanya Sirivathana Panawadi to apply.
To apply the position of Prime Minister of the Kingdom of Thailand. A fact that Election Commission also confirmed even before the royal decree was made public. But it is evident that the monarchy has exercised more royal power than constitutional stipulates. The Thai monarchy himself acts as a godfather, accepting money from merchants and businessmen to facilitate the growth of business rather than being the father of a land filled with love and comparison and compassion for his people. In addition, the Thai monarchy crowned himself with the hat of the merchant, businessman, and venture capitalists with monopolistic interest. This all happened while Constitution provide him protection from any litigation, including cases of business disputes. Therefore, allowing the monarchy to benefit without being accountable for any of the wrongdoing. Human rights violations in the Thai state continue even as you are, you are walking within the wall of the convention center. And they will keep, and they will keep happening if you if you continue to be friend, friendly with the leader who derive their power from the current Junta draft constitution. Please, please consider the episode as the other side of the coin, a coin that has been turned upside down to reveal the many problems the, the government has hidden, hidden under. And please hear the voices of the people living under the rule of the government who are, who are positioned in perpetual deception and deceit. May you take our word into consideration, the people. ครับ นอกจากนี้เนี่ย นอกจากแถลงการชุดนี้แล้วเนี่ย
ครับมีการ
เราจะพูดได้ยังไงว่าเอเปก
สาดสีสีเขียวใส่ป้ายเอเปกสองพันสองสองสองศูนย์สองสองนะครับ
สองพันยี่สิบ เนี่ย เป็นการพัฒนาเชิงเศรษฐกิจในเมื่อสิทธิพลเมืองและเสรีภาพขั้นพื้นฐาน
เป็นการ สาดสีเขียวใส่ลงไปแผ่นกระดาษ
เรายังไม่มีเลย
นะครับที่เป็นข้อความว่าเอเปกสองพัน
ใครกันที่ไปอยู่ประชุมอยู่ใน ห้องประชุมเอเปก
ยี่สิบสองไทยแลนด์
มีประชาชนธรรมดาบ้างไหม หรือไม่มีแต่ผู้นำประเทศที่ไฮแจ็คควบอำนาจมา ถ้าหากไม่มีประชาชนเข้าประชุมแล้ว จะเรียกได้อย่างไรว่าเอเปกครั้งนี้ทำเพื่อประชาชน แม้แต่เรายื่นหนังสือเราขอยื่นเราขอยื่นตัวแทนเข้าไป เรายังไม่สามารถส่งตัวแทนเข้าไปยื่นหนังสือได้เลย
วันนี้เราขอประณามรัฐบาลชุดนี้ที่ขัดขวางไม่ให้เราไปยื่นหนังสือเสียงของประชาชนถึงสายตาชาวโลกและสมาคมต่างชาตินะคะ วันนี้เราไม่ได้เข้าไปยื่นหนังสือถึงศูนย์ประชุมด้วยมือของเราเองทั้งนั้นเราจึงขอฉีกหนังสือ และจะแถลงการให้ประชาชนทั่วโลกได้รับทราบถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและสิ่งที่เราต้องการสื่อสาร
นะครับเนื่องจากว่าทางผู้ชุมนุมไม่สามารถนำเข้าหนังสือเข้าไปยื่นให้ถึง คณะผู้ประชุมเอเปกได้นะครับก็เลยในหนังสือที่เคยเคยได้รับการรับปากว่าจะได้รับนำเข้าไปยื่น
ค่ะนี่ก็คือเป็น
ฉีกลงกับพื้นนะครับบริเวณที่
สิ่งที่พวกเรา มาประชาชน
ได้นำป้ายเอเปก
ประเทศไทยเราได้มาแสดงเจตจำนงของพวกเรา
สองศูนย์สองสองไทยแลนด์
และได้มีการอ่าน
ที่ถูกสาดสีเขียวไว้นะครับก็
ข้อ หนังสือ
เอาหนังสือฉีกลงมา
เนื้อหาสาระทั้งหมดที่พวกเราได้ส่งผ่านพี่น้องสื่อมวลชน
โยนทิ้งลงกับพื้นนะครับ
ถึงคนที่ประชุมที่เอเปกถึงรัฐบาลเผด็จการในประเทศไทยที่ไม่ฟังเสียงประชาชนและนับตั้งแต่วินาทีต่อวินาทีนี้ต่อไปซึ่งพวกเราก็ไม่เคยให้ความสำคัญพวกเราไม่พวกเราไม่เคยให้ความไว้เนื้อเชื่อใจกับรัฐบาลชุดนี้แล้ว และขอให้การเลือกตั้งครั้งหน้าเราอยากให้องค์คาพยพเผด็จการได้เข้ามาสมสู่ใช้ทรัพยากรของประเทศไทยอีกต่อไปขอขอบคุณนะคะพี่น้องสื่อมวลชน เผด็จการ ประชาราช เผด็จการ ประชาราช ประยุทธ์ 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 ยกเลิก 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 ขอขอบคุณพี่น้องมวลชนประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนนะคะแล้วพวกเราจะไม่อยู่เพียงแค่นี้พวกเราจะติดตามกันบริหารประเทศการประชุมเอเปกต่อไปว่าวันนี้ปัญหาด้านเศรษฐกิจที่เขาประชุมกันในเวทีเอเปกที่ประเทศไทย สามสี่ วันต่อไปนี้ว่ามันจะเกิดขึ้นเศรษฐกิจประเทศไทยมันจะดีขึ้นตามที่เขาได้มาพูดคุยกันหรือไม่ยังไงนะคะตำรวจขอความกรุณา ถอยไปได้แล้วค่ะเดี๋ยวพวกเราก็จะยุติกิจกรรมของพวกเราเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะแล้วก็พวกเราของงบกิจกรรมของพวกเราแค่นี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ตำรวจเปิดทางให้หน่อยจะกลับกันแล้วพี่กลับไปบ้านกันแล้วพี่มันยืนอยู่กันนานแล้วเมื่อย
โอ้ด้านนอกคนเยอะพอสมควรครับแต่ดูเหมือนว่าตำรวจจะเยอะกว่า
อ่ะเดี๋ยวเปิดทางให้เรานิดนึงนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราจะได้
นะครับตอนนี้ทางผู้ชุมนุมก็ประกาศยุติการชุมนุมแล้วนะครับหลังจากการอ่านแถลงการณ์ นะครับแล้วก็ฉีกหนังสือจดหมายที่จะนำไปมอบให้กับคณะที่ประชุมเอเปกนะครับทิ้งลงกับพื้นถนน นะครับเนื่องจากว่าไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปยื่น จดหมายนะครับตามที่ทางผู้ชุมนุมได้กล่าวอ้างว่า ได้เคยได้เคยได้รับการรับปากไว้นะครับ นะครับแล้วนี่ก็คอปอยังยืนประจำการอยู่ครับเมื่อกี้ นะฮะสติ๊กเกอร์ไล่ประยุทธ์ ก็มีนะฮะสติ๊กเกอร์กูเขาก็มี นะครับ คอปอชุดนี้มา ควบคุมการชุมนุมของประชาชนหรือว่ามาไล่ประยุทธ์กันแน่ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ ลึกๆแล้วนี่ไม่รู้แต่ว่าที่โล่นี่เขียนว่าไล่ประยุทธ์
เราไม่เอารัฐบาลโจร เราไม่เอารัฐบาลโจร เราไม่เอารัฐบาลปล้นอำนาจผู้หญิงมาปล้นอำนาจประชาชนมา
มีเหตุจราจรอะไรอยู่แล้วครับ
อะไรครับอะไรอ่ะ
ไม่ทราบว่ามีเหตุชุลมุนอะไรกันขึ้นครับแต่ว่า ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางผู้ชุมนุมก็ เปื้อนสีฮะสีที่อยู่กับพื้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ อ๋อมีข้อความนี้ฮะ